น้ำ8อย่างที่พระจะพึงฉันได้อันนี้เขาบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายจำไว้ด้วยนะ <coughs> และบรรดาประชาชนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็เหมือนกันจำไว้ด้วย ว่าอย่าเอาน้ำที่คั้นต่างๆมาถวายพระทรงเดชในพระท่านจะเป็นอาบัติ น้ำอัฐบาล8อย่างอัฏฐะแปล8ปานะ แปลว่าน้ำ ปานะบานะก็ได้แปลว่าน้ำ8อย่างคือ1น้ำมะม่วง1น้ำชมพู่หรือว่าน้ำว่า1น้ำกล้วยที่มีเมล็ดก็ได้กับกล้วยอะไรกล้วยอะไรก็ได้ที่มีเมล็ด1หรือว่าน้ำกล้วยที่ไม่มีเมล็ด1น้ำมะซาง1น้ำลูกจันทร์หรือว่าน้ำองุ่น1น้ำเง่าบน1น้ำมะปรางหรือว่าน้ำลิ้นจี่1อย่างนี้เรียกว่าน้ำอัฐบาล อย่างนี้เวลาคั้นแล้วก็อย่าให้เนื้อมันติดลงไปเอาแต่น้ำได้ผสมกับเกลือหรือน้ำตาล ให้มีรสหวานหวานรสเค็มๆผสมด้วยก็ได้ ถ้าเป็นส้ม ถ้าเป็นส้มก็ต้องเป็นส้มเขียวหวานถ้าขนาดส้มโอไม่ได้อย่างน้ำมะพร้าวนี่ฉันไม่ได้ น้ำส้มโอฉันไม่ได้ระวังให้ดีพระฉันเป็นอาบัติปาจิตตีทุกคำกลืน